เห็นป้าสองคนกำลังถกเถียงกันเรื่องฟังก์ชันไฟฉายแกมันมีด้วยเหรอวะมันอยู่ตรงไหนวะ
ใจร้ายว่ะ ป้าเลย
ยังไงพี่คนข้างๆช่วยอนุเคราะห์บอกด้วยนะครับผม นะฮะ โอเคไหมพร้อมกันไหม พร้อมนะ ลุยเลยไหม พร้อมครับผมไปฟังเพลงนี้กัน
ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ รู้ดี ว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้ เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไม เพราะคนปลอมอย่างฉันใช้ตัวแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้น ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เธอเจ็บแค่ไหน ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เเธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น
พร้อมไหม ซ้ายเอาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาสุดท้ายพร้อมกัน
เธอเจ็บแค่
ฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มี
วันใดที่เธอไม่เอาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นแค่เงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง ของที่ทำ เป็นได้แค่ของที่ทำ ของจริง ของที่ทำ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ ของ จริง
ขอบคุณครับ สวยงามมาก หมายถึงไฟ นะฮะก็ สนุกยิ่งอยู่บนเวทีนานเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกว่าสนุกมากๆฮะในทุกๆครั้งยิ่งได้ขึ้นบ่อยผมก็ยิ่งรู้สึกว่าสนุกครับผม ดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงให้ฟังกันในวันนี้นะ ใช่พี่มันสนุกไง
อ๋อไม่เขาคุยกันสามคนครับผม
หูได้ยินพอดี
อ๋อโอเค
โทษทีหูหาเรื่องไปหน่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวพวกเราสามคนคุยกันให้เบาลงอีกนะ
เราจะบอกว่า ดีใจนะฮะก็ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากที่มาทำกิจกรรมสนุกๆกันในวันนี้มาฟังผมร้องเพลงนะครับผม ขอบคุณ Green Nut ขอบคุณ Loxley Trading ครับที่ให้โอกาส คชาทำงาน มาโดยตลอดรวมถึงปีนี้ด้วยครับดีใจมากๆแล้วก็ จะทำงานให้เต็มที่ครับผมแล้วก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Data Set ด้วยครับที่มา เล่นดนตรีให้ นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นสัญญาผูกขาดกันเลยทีเดียว
ถูกครับ ผมแค่ถูกดึงตัวมาครับได้เสร็จมีแค่3
นะครับ
คนนะ นี่ผมบอกว่าพี่คชาพี่ว่างมากเลยวันนี้ขอได้ไหม เขาบอกมา ก็ได้มาอะไร
นะครับผมก็ ขอบคุณมากๆเพลงสุดท้ายแล้ว